โลกของ Fast and Furious มีแต่รถยนต์สุดเท่ที่กลายเป็นไอคอนของวงการ วันนี้เราจะมาจัด ห้า อันดับรถซิ่งสุด ICONIC ของแฟรนไชส์นี้กันครับ อันดับที่ ห้า Mitsubishi Eclipse สีเขียวนีออน รถคันแรกที่เราได้เห็นไบรอัน โอคอนเนอร์ขับในฐานะสายลับ Eclipse สีเขียวสุดแสบตาคันนี้ คือรถที่เปิดโลกให้เรารู้จักกับไนตรัส และวัฒนธรรมการแต่งรถซิ่งในภาคแรกสุด ถึงจะพังไปอย่างน่าเสียดาย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง อันดับที่ สี่ Toyota Supra เอ็ม เค โฟร์ ตำนานรถ สิบ วิ รถ เจ ดี เอ็ม สีส้มที่กลายเป็นตำนาน Supra ของไบรอันที่ปั้นขึ้นมาเพื่อชดใช้ให้ดอม คือสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ด้วยพละกำลังแห่งเครื่องยนต์ สอง เจ แซด ที่โด่งดัง ทำให้มันคือไอคอนแห่งความเร็วที่ไม่มีวันตาย อันดับ สาม Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอฟ ดี Veilside รถของฮานในภาคโตเกียวดริฟต์ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สีส้มดำ พร้อมชุดแต่ง Wide Body ของ Veilside คันนี้ คือรถที่สวยและโดดเด่นที่สุดคันหนึ่งของแฟรนไชส์ เป็นความเท่สไตล์ Drift King อันดับที่ สอง Dodge Charger อาร์ ที Muscle Car สุดโหด รถของดอมทอเรโต คันนี้คือสัญลักษณ์แห่งครอบครัว พลังแห่งความดิบเถื่อน เครื่องยนต์ วี แปด ที่คำรามลั่น และฉากยกล้อหน้าในตำนาน ทำให้ Charger กลายเป็นภาพจำของแฟรนไชส์นี้ไปโดยปริยาย อันดับที่ หนึ่ง Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ ราชาแห่ง เจ ดี เอ็ม รถคู่ใจที่แท้จริงของไบรอันในภาค สอง Skyline อาร์ สามสิบสี่ สีเงิน ลายกราฟิกสีฟ้าคันนี้ คือที่สุดของความเท่และเป็นความฝันของคนรักรถทั่วโลก นี่แหละคือรถที่เป็นไอคอนอันดับหนึ่งอย่างแท้จริง